วันนี้จะพาท่านมาเที่ยวน้ำตกบัวตองที่อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการท่องเที่ยวในช่วงฤดูร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นทางลง ที่เราจะไปน้ำตกบัวตอง ซึ่งจะเป็นน้ำตกหินปูนที่สมบูรณ์ แล้วก็สามารถเดินขึ้นได้โดยไม่มีความลื่นอยู่ในตัว ก็สามารถเดินขึ้นได้อย่างนักท่องเที่ยวคนนี้นะครับ ทั้งยังเป็นสถานที่ยอดนิยมในช่วงฤดูร้อน เพราะว่าไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่หรือว่าคนแก่ก็สามารถมาท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ได้ และเป็นสถานที่ที่ถือว่าเป็นอันซีนแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ และก็อยู่ไม่ไกล อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ มาทางอำเภอแม่แตง อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ใสสะอาด แล้วก็มีความเย็นตลอด ทั้งนี้นะครับ เป็นแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะกับการที่จะพาครอบครัวมาเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อน ก็สามารถมาท่องเที่ยวได้ แล้วก็สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจ ทั้งนี้นะครับ น้ำตกบัวตอง ยังเป็นแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวหลายท่านได้ให้ความสนใจ ซึ่งอันนี้ก็เป็นภาพที่มีน้ำไหลออกมาเป็นน้ำตกเป็นชั้นเป็นชั้น เป็นน้ำตกหินปูนที่มีไม่กี่แห่งที่จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้มาท่องเที่ยวนี้ก็เป็นทางขึ้นไปที่น้ำพุเจ็ดสีนะครับ น้ำพุเจ็ดสีก็คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีตำนานประวัติความเป็นมา หากเราขึ้นไปก็จะมีทางเดินแบบนี้ แล้วก็มีป้ายให้เราได้อ่าน แล้วก็ได้สัมผัสธรรมชาติที่แท้จริง แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนจะเขียวชอุ่ม แต่ช่วงฤดูร้อนก็จะเป็นอีกลักษณะแบบที่เห็นในวิดีโอนี้นะครับ เมื่อเราเดินทางมาถึง ก็จะแวดล้อมไปด้วยป่าไม้ที่มีความชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์ ถึงแล้วนะครับ เป็นน้ำตกน้ำพุเจ็ดสี ที่เรียกว่าเจ็ดสีคือเมื่อมีแสงพระอาทิตย์สะท้อนลงในแม่น้ำก็จะเกิดเป็นสีรุ้งที่น้ำใสสะอาดสะท้อนกับพระอาทิตย์ ตอนเช้าหรือว่าตอนที่พระอาทิตย์สาดส่องแสงลงมาก็จะมีความสวยงามแล้วก็เป็นดังสีรุ้ง ก็ขอขอบคุณที่ได้ติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ